ให้ทิปนักร้อง
อะฮะ
ก่อนหน้าเป็นประเด็นคุณโจอี้ภูวศิษฐ์เจ้าของเพลงณหน้าทองที่บอกว่าโดนปาเงินใส่ใช่ไหมคราวนี้พี่เสกโลโซค่ะ
ครับ อะฮะ
พี่เสกโลโซ
โดนเหรอ
คุณมีคนเอาเงินไปให้พี่เสกหน้าเวที
ครับ
แล้ว
แล้ว
มันเป็นแบบนี้ค่ะ คุณดูทันนะเปล่าเนี่ยที่วงแดงไว้เนี่ยมาเป็นฟ่อนมาเป็นปึ้งมาเป็นปึกเลยพี่เสกก็ขออนุญาตไหว้งามๆหนึ่งทีแล้วไม่ได้นับนะคะเอาเก็บใส่กระเป๋าหลังเอาไว้ไม่ได้มีการปา อาริยาก็พูดซะตอนแรกก็ทำให้อดคิดไม่ได้ว่าจะโดนปาเงินใส่หน้าเหมือนโจอี้ภูวศิษฐ์หรือเปล่า
โอ้โฮ
เอาสรุปไม่นะเนี่ยหลายคนเข้าไปดูบอกว่าเท่าที่ดูความหนา
เขาบอกว่า ครับ
หลักแสนไหมเนี่ย
เขาบอกเป็นแสนนั้นเป็นแสนเป็นปึกเลยนะ
ใช
แล้วเขาบ่อกว่าอันเนี้ยแบบเนี้ยดีให้ทิปแบบเนี้ยคนรับก็ไหว้ขอบคุณคนให้ก็รับไหว้
ใช่
เออ
อีกอันนึงก็น่ารักนะคะหนุ่มก้องห้วยไร่
ครับ
ทิปเขาก็หนักเหมือนกันค่ะ
โอ้ได้แบบพิเศษเปล่า
หนักหนักไม่ใช่ได้แบบพิเศษหนักที่ว่านี่หนักไหลหนักบ่าไปหมดแล้วคุณดูเขาได้อะไรปลา
ปลาเฮ้ยปลาตัวเป็นๆเนี่ยเหรอฮะ
ใช่ ได้ปลาตัวเป็นๆแล้วดูพวงมาลัยที่คอสิมันเหมือนเป็นขวดซอสอะไรใช่ไหม
อ้าว ครับ
เนี่ยถืออยู่ประมาณนึงไม่ใช่ถือสิแบกอยู่ประมาณนึง
โอ้โฮ
เพลงก็จะร้องของก็จะแบกอยู่ประมาณนี้หนุ่มก้องเขากลัวแฟนๆที่ให้มาเสียใจไงก็แบกเนี่ยแล้วก็ร้องอยู่สักพักหนึ่งเอาเปลี่ยนฝั่ง
โอ้โฮ ครับ
<laughs> ย้ายฝั่งหน่อยเพราะว่าไหล่ตึงไปหมดแล้วแล้วหลังจากนั้นก็มีทีมงานเนี่ยช่วยเอาปลาไปเอาพวงมาลัยขวดอะไรนะขวดอะไรขวดซอสหรืออะไรเนี่ยดิฉันมองไม่ชัด
เครื่องดื่มชูกำลังเปล่า
เอาเหรอ
ไม่แน่ใจ
เนี่ยค่ะก็เอาของไปก็คนก็แบบไปแซวเพราะว่าหนุ่มก้องห้วยไร่เนี่ยก็มักจะได้ของจาก FC เป็นของแบบแปลกๆแล้วก็เรียกเสียงฮาพอๆกับสาวปามี่เนาะ
ครับ <chuckles> แล้วก็ยังถือไว้นะไม่ยอมวางเลยนะฮะ นี่ครับ